ดูพ่อหนุ่มคนนี้เป็นชาวปักกิ่งครับทำอะไรจุดไฟแช็กแล้วก็สูบบุหรี่แล้วก็เพลินๆในการเล่นโทรศัพท์มือถือ
อืม
คุณผู้ชมดูนะแล้วเกิดอะไรขึ้นอ่า
อุ๊ย
ควันเริ่มมาแล้ว
อุ๊ย
ถ้าเป็นผมนะผมจะเอ๊ะตั้งแต่แรกแล้วควันอะไรอ่ะทำไมมันตีหน้าขนาด
เออใช่
อุ๊ยเขายังนิ่งอยู่เลยอ่ะ
นี้ เออคือเป็นผู้ชายที่สมาธิดีกับการดูคลิปตัวเองมากๆแล้วควันที่มาเนี่ย
เออ
อุ๊ย
คือคือมันมามากขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
ครับ
ค่ะ
ไฟแช็กที่อยู่ในกระเป๋าอ่ะมันไปเผามันเหมือนไฟนี่กว่าจะรู้ตัว
โอ
อุ๊ยสะดุ้งเลย
้
เออ
อุ๊ย
อ้าว
นี่
มันติดเป็นรูปไฟแล้วอะ
ถอดแทบจะไม่ทันเลยอ่ะอ่ะดูอีกสักรอบแม้ว่าคนเราเนี่ยกว่าจะรู้มันอาจจะไม่ร้อนอ่ะมันเป็นเสื้อหนาวไง
เออค่ะ
เอออาจจะยังไม่ทันร้อนแต่ควันมันเยอะขนาดนี้มันตีหน้าเราอ่ะมันเป็นเราเราก็ต้องหาที่มาควันมาจากไหนทำไมเยอะขนาดนี้
หรือพี่เขาคิดว่ามันเป็นหมอกหน้าหนาวอะไรแบบนี้หรือเปล่าใส่แว่นอยู่แบบเนี้ย
เนี่ยดูสิ